สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับสินค้าอย่างหนึ่งที่อยู่ภายใต้แบรนด์ Keyang มาดูซิว่าสินค้าตัวนี้มันคืออะไรเรามาชมกันเลยครับผม สังเกตได้จากการแต่งกายของผมที่จะดูดีกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเพื่อให้ สมฐานะกับเครื่องมือช่างที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมานั่นก็คือ สว่านเจาะกระแทกของเคยังครับผม เรามาดูกันเลยว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ดูจากแพ็กเกจภายนอกแล้วนี่ แข็งแรงดุดันทนทาน ตัวกล่องตัวนี้ บอกถึงคุณสมบัติ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็ทำการเปิดดูด้านในเลยแต่ก่อนเปิดเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ซึ่งเป็น คิว ซี Part นั่นหมายความว่าได้ผ่านการ คิว ซี เราก็ต้องทำการแกะก่อนเพื่อที่จะเปิดฝากล่องมาได้ครับผม เก็บไว้เพื่อความสวยงาม โอ้โห อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นครับผมเป็นภาษาอังกฤษฮะ เราสามารถศึกษาคู่มือนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้น ได้จากเล่มนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบต เราดูได้จากเล่มนี้เลยฮะ และนี่ครับผมนี่คือไฮไลท์ที่เรามาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือตัวสว่านเจาะกระแทก สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์ เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับผมหรือที่เรียกว่าเป็นมอเตอร์ brushless นั่นเอง ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้ ถูกพัฒนามาโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของเคยังครับผมที่ผมรู้เนี่ยผมได้ทำการศึกษาและเพื่อที่จะมารีวิวในวันนี้ครับผม นี่ฮะซึ่งมีความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีซึ่งมีความเร็วและแรงบิด ได้ดีมากสำหรับตัวมอเตอร์ brushless ตัวนี้ที่เขามีการพัฒนา ส่วนระบบที่ใช้งานเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันสามระบบครับผมจะมีตัวเจาะ มีตัว ขันน็อตแล้วก็ตัวกระแทก ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องเจาะปูนขันน็อตยิงสกรูต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวการเจาะรู ส่วนแรงบิดเนี่ยเราสามารถปรับได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกครับผม นั่นแหละฮะถ้าเราต้องการแรงบิดสูงๆหรือว่าชิ้นงานที่มีความแข็งแรงมากๆเนี่ยเราจะต้องบิดให้สูงที่สุดก็คือสิบหกตัวนี้ ตัวนี้ยังสามารถปรับความเร็วรอบได้อีก เนี่ยมันจะฟรี สุดยอดครับ แรงจับนี่โอ้โหแข็งมากจนแบบมือแทบพองครับผมซึ่งตัวการจับตัวเนี้ยมันเหมาะถนัดมือมากซึ่งดูสังเกตที่คอตัวนี้ฮะ จะเล็กกระทัดรัดเท่ากับมือผมเพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วการจับใช้งานเนี่ยมันก็จะกระชับ ไม่เหมือน ที่เป็นของยุโรปที่จะไป ด้ามจับอ้วนๆในการใช้งานเวลายิงน็อตไปเนี่ยมันจะทำให้เราจับไม่ถนัดมันจะเกิดการสั่นครับผมทำให้ ยิงชิ้นงานไม่ได้ แต่หลังจากนี้เราจะมาดู การใช้งานแล้วก็มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตการชาร์จแบตกันครับผม ส่วนการใช้งานสว่านเจาะกระแทกตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ทำการเสียบแบตตัวนี้ให้ตรงกับร่อง และดันให้สุดครับผมก็จะดังกรึบแล้ว ก็สามารถที่จะ กดใช้งานได้แล้ว ส่วนตัวหัวจับตัวนี้สามารถที่จะจับดอก ที่มี diameter หรือว่าความกว้างของดอกเนี่ยอยู่ที่ สิบสามมิลลิเมตรครับผม ซึ่งดอกใหญ่มาก สิบสาม มิล แต่ดอกที่ผมจะมาใส่ตรงนี้คือจะเป็น หัวสำหรับการขันสกรูน็อตยึดหลังคาครับผม เราก็ทำการใส่ลงไป แล้วก็ทำการ ผลักตัวนี้ เหมือนเป็นการล็อกหัวนิดนึงครับ แล้วก็ประคองนิดนึง แล้วเราก็ปรับตัวนี้ให้อยู่ในโหมดของ ตัวตรงกลาง นั่นหมายความว่าการขันสกรูเดี๋ยวเรามาขันดูน็อตหลังคากันว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหน สุดยอดเลยครับผม เกี่ยวกับเรื่องแรงบิด จะสังเกตได้ยินเสียงแก๊กแก๊กเมื่อสักครู่นั่นหมายความว่าตัวเนี้ยผมได้ทำการปรับอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เพื่อให้เกิดความตึงอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบเอ็ด เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดจากนี้จะทำให้น็อตเนี่ยขาด ซึ่งเหล็กที่ผมมาใช้เนี่ยตัวแปรตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่อง เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูวิธีการเจาะเหล็กที่มันแบบ ต้องใช้พลังมากกว่านี้โดยเครื่องตัวนี้ครับผม และเหล็กที่ผมจะมาทำการทดลองเจาะในวันนี้นั่นก็คือเป็นตัวเหล็กขนาด หนึ่งจุดสอง มิล เป็นตัวเหล็กกล่องของกาวไนท์ที่ใช้ทำโครงข้าว กับสว่านเจาะกระแทกตัวนี้ที่เราจะปรับโหมดมาในรูปแบบของการเจาะ และใส่หัวเป็นแบบโฮซอซึ่งมันจะมีความยากเข้าไปอีกสำหรับการ ทดสอบในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเจาะเข้าป่ะ ถ้าแรงบิดยังไม่พอเราสามารถที่จะปรับให้มันสูงสุดเลยครับผม ไปอยู่ที่อันดับที่ สิบหก นี่เรามาทดสอบตัวมอเตอร์ brushless กันดู ซึ่งปรากฏว่าเราใช้ไปแล้วแบตหมดครับผม ก็แค่ทำการถอด แล้วก็เปลี่ยนก้อนใหม่ที่เป็นก้อนสำรองให้มา แล้วก็ทำการเจาะต่อ ยอดเลยครับผม การเจาะเหล็กกล่องขนาดที่มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิล ก็สามารถที่จะเจาะได้อย่างสบายๆด้วยโฮซอ ยี่สิบห้า มิล พร้อมกับเครื่องสว่านเจาะกระแทกตัวนี้ ซึ่งเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน ซึ่งทำให้เราใช้งานเต็มประสิทธิภาพในเรื่องการเจาะ ซึ่งมีแรงบิดที่สูงสุดครับผม นั่นหมายความว่ามาพร้อมกับความคงทนในเรื่องเกี่ยวกับไม่ต้องกังวลว่าจะแปรงถ่านจะหมดหรือว่ามอเตอร์จะไหม้ ส่วนมือจับเนี่ยสังเกตได้ว่าการกำของผมเนี่ยได้รอบ นั่นทำให้จับได้อย่างมั่นคง ทำให้ไม่เกิดแรงสะบัดเมื่อการเจาะเมื่อสักครู่ครับผม และในการเจาะเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดแบตหมดเราก็เอาแบตสำรองตัวนี้มาทำการเปลี่ยน การให้การทำงานเนี่ยไม่ติดขัดก็สามารถที่จะเจาะได้อย่างต่อเนื่อง และหลังจากนี้เราจะทำการชาร์จแบตตัวนี้ แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตให้เราไปดูกันส่วนการชาร์จแบตเนี่ยเขาก็จะมีแท่นชาร์จที่มาพร้อมอยู่ในกล่องให้แล้ว การชาร์จก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ทำการเสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับผม แล้วก็ทำการคว่ำแบตตัวนี้ แล้วก็เสียบให้ตรงร่อง ก็เป็นการชาร์จเรียบร้อยครับผม ส่วนด้านข้างตัวนี้ของแท่นชาร์จเนี่ยจะบอกสถานะเกี่ยวกับแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เต็มไม่เต็มสามารถชาร์จเข้าได้หรือไม่ได้ ก็ดูตามนี้ครับมันจะมีบอกอยู่ในคู่มือ ส่วนวิธีการดูว่าแบตเตอรี่ตัวนี้หมดไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากตัวนี้ครับ โดยการกดปุ่มสีแดงตัวนี้ ก็จะขึ้นสถานะว่ามีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ในก้อนนี้ครับผมซึ่งเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้ผลิตจากซัมซุงครับผม ซึ่งไร้กังวลเลยว่ามันจะมีการร้อนหรือระเบิด ซึ่งเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับสำหรับเซลล์แบตเตอรี่ซัมซุงตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการชาร์จให้เต็ม ซึ่งตามคู่มือเนี่ยถ้าเต็มแล้วเนี่ยตัวสีเขียวจะขึ้นมาถึง สาม จุดตัวนี้ครับ แล้วก็ไปทำการชาร์จและนำกลับมาใช้งานใหม่ได้แล้วครับผมตอนนี้เครื่องก็ได้ทำการตรวจสอบสภาพแบตไปที่เรียบร้อย เมื่อมีการชาร์จแบบปกติก็จะขึ้นสถานะทำการชาร์จครับผมเป็นสีแดงตัวนี้ ถ้าขึ้นกระพริบเนี่ยหมายความว่าตัวแบตเตอรี่เริ่มมีปัญหาครับผม ถ้าตัวสีส้มเนี่ยไม่สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่เข้าได้ นี่จะเป็นการบอกสถานะเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอให้ตัวนี้เป็นสีเขียว ก็จะเป็นการชาร์จแบตที่เต็มแล้วครับผม ในระหว่างที่เราทำการชาร์จแบตเราไม่จำเป็นจะต้องคอยว่าแบตเตอรี่ตัวนั้นจะเต็มหรือเปล่าครับผมเราก็ใช้แบตเตอรี่สำรองตัวนี้ในการทำงานต่อ ซึ่งผมนำตัวนี้มาทำการเจาะกำแพงที่อยู่ตรงริมสวนเราไม่จำเป็นจะต้องลากกระแสไฟฟ้ามาเพื่อใช้ในการเจาะในครั้งนี้เพราะว่าตัวนี้มันใช้แบตเตอรี่ ในการทำงานก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วครับผม เราจะเริ่มจากการเจาะด้วยดอกตัวเล็กตัวนี้ เหมือนเป็นการทำงานโดยการ diy สำหรับงานเล็กแล้วก็จะมาทำการเจาะดอก สิบสอง มิลตัวนี้ที่จะสามารถ ใช้งานได้กับสว่านเจาะกระแทกตัวนี้ที่มีหัวจับถึง สิบสาม มิลครับผมซึ่งใหญ่กว่าดอกนี้อีก หนึ่ง มิล นั่นแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเจาะปูนในระบบกระแทกเลยดีกว่า การใส่ดอกก็เหมือนเช่นเคยครับผม แค่เปลี่ยนดอกสว่านให้เป็นดอกเจาะปูนเท่านั้นเองแล้วเราก็เปลี่ยนโหมดตัวนี้ให้เป็น สูงสุดเลยแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบหก แล้วก็ปรับโหมดตัวนี้ที่จะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวค้อนให้อยู่ในโหมด ตัวค้อนครับผมแล้วทำการเจาะแล้วเรามาดูซิว่าการเจาะปูนในครั้งนี้มันจะเจาะเข้ากับมอเตอร์ brushless ที่ไร้แปรงถ่านตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม มอเตอร์ brushless ตัวนี้ที่เป็นตัวไร้แปรงถ่าน ก็สามารถที่จะเจาะปูนได้อย่างง่ายดายแต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่าดอกตัวนี้ที่ผมมีเนี่ยมันไม่คมสักเท่าไหร่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาตัวขนาด สิบสอง มิลมาทำการเจาะ ดูที่ว่ามันจะได้ดีแค่ไหนและตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะร้อนสักแค่ไหนซึ่งตอนนี้ในการเจาะลงไปหนึ่งรูเนี่ย ความร้อนแทบไม่มีเลยเพราะว่าจะมีตัวพัดลมระบายอากาศ หรือที่เรียกว่าการหมุนของมอเตอร์เนี่ยทำให้ มีการระบายความร้อนออกมาตามรูต่างๆได้อย่างดีครับผมทำให้มอเตอร์ brushless ตัวนี้มันไม่มีความร้อนเลย นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น สิบสอง มิลและเจาะเข้าไปที่รูเดิมดูซิว่ามันจะแจ่มป่ะ หัวจับตัวนี้เนี่ยสูงสุด สิบสาม มิลครับผมใส่เข้าไปได้อย่างสบายๆ เช่นเคยฮะปรับไปที่แรงบิดสูงสุด แล้วก็หัว ระบบนี้อยู่ที่หัวหัวค้อนครับเป็นรูปหัวค้อน เราทำการเจาะเลยฮะ หลังจากที่ใช้ดอก สิบสอง มิลในการเจาะไปก็ถือว่าใช้งานได้แต่ว่ามันจะยากสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีความโตของรูพอสมควร ผมก็อาจจะเจาะสักแค่นี้นะเพราะว่า เดี๋ยวเสาตัวนี้มันไม่ได้รองรับการเจาะมาเดี๋ยวเสากำแพงมันจะพังซะก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้ไหนๆเราก็ทำการ แนะนำตัวสว่านเจาะกระแทกแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเจียกันเลยดีกว่าในภายใต้แบรนด์ของ keyang เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หลังจากที่ผมได้ทำการแนะนำเครื่องสว่านเจาะกระแทกมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านไปที่ร้อยเนี่ยผมก็จะมาแนะนำเครื่องมืออย่าง ที่เป็นเครื่องเจียรครับผมที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านไว้ ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ keyang ครับผมซึ่งเป็นเครื่องมือไฟฟ้าอันดับหนึ่งที่อยู่ประเทศเกาหลีครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าภายในมันมีอะไรบ้าง ซึ่งความเร็วรอบเนี่ยเขาเขียนไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ให้แรงหมุนที่แบบเร็วมาก แล้วก็แม็กของใบตัดเนี่ยอยู่ที่ ร้อยมิลหรือว่า สิบ เซน สี่นิ้วนั่นเอง ขนาดตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับผม สามารถที่จะตัดเหล็กเจียเหล็ก ตัดปูนหรือว่า เจียคอนกรีตได้อย่างสบายๆ นั่นแหละพวกเสาเข็มที่เราเห็นเนี่ยผมจะมาทำการตัดเสาเข็มด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ดูซิว่ามันจะสามารถตัดได้ป่ะ โอ้ยภายในกล่องก็นี่ครับ มีเครื่อง แน่นอนครับผมต้องมีเครื่อง แล้วก็นี่ครับเป็นคู่มือซึ่งเราแทบจะไม่เคยอ่านกันอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนใบ ไม่ว่าจะเป็นใบเจียใบตัดส่วนนี้สำคัญมาก เป็นกาดสำหรับป้องกันเวลาทำงาน ดูแล้วมีความแข็งแรงทนทานครับผม สมมุติว่าเกิด ใบแตกหรือใบหักเนี่ยมันจะไม่กระเด็นเข้ามาที่ตัวเรา การใส่ตัวกาดป้องกันกระเด็นเนี่ย จะมีตัวบากตัวนี้ฮะ สังเกตว่าจะมีบากนี้ที่มีความหนามากกว่าอันอื่น เราต้องใส่ให้ตรงร่องกับตัว บากที่มีมากกว่าด้านอื่นครับผมก็คือใส่ลงไปฝั่งนี้ แล้วก็ใช้การหมุน ว่าเราจะต้องการหมุนให้อยู่ในช่องทางไหน ของผมเนี่ยถนัดแบบนี้ก็คือปรับให้สุดเลย แล้วก็ทำการขันน็อตครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ส่วนการตัดจับก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนใบนี่เราก็ กดปุ่มตัวนี้ครับผม จะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนี้ แค่กดเข้าไป แล้วก็หมุนคลายตัว ล็อกตัวนี้ออก แล้วก็เอาใบใส่เข้าไปครับ ส่วนใบเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่สี่นิ้ว หรือว่าสิบเซน แล้วก็หมุนกลับเข้าไป แล้วก็หมุนให้ฟรีสักนิดนึงครับ แล้วทำการกดปุ่มเหมือนเช่นเคย พอกดปุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็หมุนใบตัวนี้ฮะ จนปุ่มเนี้ยล็อกลงมา แล้วเราก็ทำการหมุนให้ตึง โดยการใช้อุปกรณ์ขันที่เขาให้มา แนะนำว่าต้องใช้เครื่องมือครับ ในการขัน เราใช้มือหมุนมันไม่เพียงพอครับผม โอเค ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว หลังจากนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊ก แล้วผมจะทำการทดสอบโดยการที่จะ ตัดหัวเสาเข็มตัวนี้จะเป็นเข็มขนาด สิบห้า เซน เข็มหกเหลี่ยมนั่นเอง แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าหลังจากที่การตัดแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้มันจะสามารถตัดได้ป่ะแล้วตัดเสร็จแล้วเครื่องตัวนี้มันจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือ อุปกรณ์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องแว่นตา ที่ปิดจมูกและที่อุดหูครับผม สุดยอดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นสว่านเจาะกระแทกมอเตอร์ brushless หรือว่าจะเป็นเครื่องเจียร์ สี่ นิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดปูนหรือว่าการเจียเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าการตัดปูนได้เรื่องการเจียการตัด ไม้ตัดเหล็กอะไรก็สามารถที่ทำได้อย่างสบายๆเลยครับผม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะมีเครื่องมือเนี่ยไว้ใช้ หรือว่ามีประจำติดบ้านมันเหมาะสำหรับช่าง diy และช่างอาชีพครับผม เพราะว่าแบรนด์ Keyang ตัวนี้เป็นแบรนด์สินค้าอันดับหนึ่งที่อยู่ในประเทศเกาหลีครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผม หรือว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่จากเว็บไซต์ของ Shopee Lazada หรือว่า Home Pro ออนไลน์ สั่งปุ๊บก็มาส่งได้เลยครับผม คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจบ อ๋อ เกือบลืมไป อีกหนึ่งช่องทางในการสั่งซื้อสินค้านั่นก็คือร้านของ ModernTools ที่มีความพิเศษตรงที่มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ รายการในแบรนด์ของ Keyang ที่คุณสามารถที่จะนำมาทดลองในการใช้งาน เพียงแค่คุณลงทะเบียน โดยผมจะทิ้งลิงก์การลงทะเบียนไว้ใต้คลิปวิดีโอของผม คุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอรับมา ใช้งานกันแบบฟรีๆ